สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องสูบน้ำนะครับ ซื้อมาใหม่ๆสดๆเลยยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะครับ เปิดอันนี้ก่อน เปิดอะไรก็ไม่รู้นี่ ตรงหัวโขงมันนี่ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ เราเติมน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเต็มแล้วก็พอ ปิดฝา ปิดฝาก็พอทำแบบนี้ ตากล้องผมขี้เกียจแล้วตอนนี้นะ ไม่เต็มใจทำช่วยเลย นะครับ ต่อสายยางเรียบร้อยนะครับ ต่อเรียบร้อยลงไปเรียบร้อยนะครับเปิดสวิตช์แล้วนะครับ เปิดน้ำมันวาล์วน้ำมันแล้วนะครับเร่งเครื่องนิดเดียว มาดูนะครับ ต้องทำไงนี่ มันถึงจะได้ เฮ้ย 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 เป็นไง ไม่มีน้ำนะครับ นี่แหละครับเป็นไงครับการเป็นเกษตรกรไม่ง่ายเลย ยากชิบหาย สตาร์ทติดนะครับแต่ว่าไม่ขึ้นนะครับ นี่เราก็ต้องทำแบบนี้เลยนะครับ นี่เตะมันลงสระไปเลยครับ